สวัสดีครับ ผมคราวนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง KRAW หรือ คราวหรือเปล่า เขียนว่าคราวหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่ทราบ คือตั้งแต่เล็กตั้งแต่เล็กๆเออผมก็เขียนอย่างเงี้ยมาอยู่แล้ว ผมก็เลยเอาชื่อเล่นตัวเองมาเป็นชื่อช่อง โดยคอนเทนต์ของช่องผมนะครับ ก็คือจะส่อง ส่องที่ผมสงสัยส่องทุกอย่างที่ผมอยากเห็นอยากรู้อยากเห็น หรือสิ่งมีชีวิตที่ สิ่งมีชีวิตขนาดเล็กอะไรอย่างเงี้ย คือผมไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าใช่ไหมเราก็อยากรู้อยากเห็นแบบเสือกโอ้ยไม่ใช่ อยากรู้อยากเห็นก็น่าจะประมาณนี้ คือบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ช่องของผมคือไม่มีสาระอะไร คืออยากส่องอะไรก็คือส่อง ถ้าชอบก็ กด ติดตามไว้นะครับผม แล้วก็ในอนาคต น่าจะมีการทำวีล็อกหรือท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดของ ตนเองอะ่ะ คือผมอยู่ที่จังหวัดเลยสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมาก ผมก็ มีความคิดอยากจะ อะไรนะ อยากจะ พาเที่ยวในจังหวัดของตัวเอง แต่ขนาดผมอยู่ที่จังหวัดเลยยังไม่แบบ ไปไม่ทั่วเลยอะในจังหวัดเลยมันมันเยอะเกิน ก็น่าจะประมาณนี้ ถ้าใครอยากติดตามไลฟ์สไตล์ของผมก็ช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ถ้ากดแล้วก็ขอ ขอบคุณมาก <laughs> นะครับผมช่วยกันสนับสนุนผมหน่อย โอเค บ๊ายบายครับ